คนดูนี่นะ สมมติผมต้องการ skin ของรอเรียล skin นี้ใช่ไหมผมกดถูกใจโบ๊ะเข้าไป ปั๊บปลดปัดขวาเรียบร้อยครับผมโอ้โหนี่เขาก็ match ผมเหมือนกันนะกดล้านต่ำนี่คือสามสิบเก้าเลยนะแล้วกดส่งของขวัญไปแบบอยากจะจีบเธอจังเลยอ่ะ หวานเจี๊ยบปะ หวานเจี๊ยบปะเออหวานเจี๊ยบปะ หวานเจี๊ยบปะ ข้างล่างจริงเลยนะรู้สึกจังไม่ได้กินแบบนี้อยากให้เรามาสนุกกันใหม่อ่ะฮะเนี่ย แล้วแปดร้อยสามสิบเก้าคูปองที่เราคุยกันไว้อ่ะเฮ้ย โอเคเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยนะสมมติคุณต้องการ skin ระดับ limited สีเขียวนะครับต้องใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าคูปองต้องการ skin limited สีส้มนะครับต้องใช้ทั้งหมดสี่ร้อยเก้าสิบสี่คูปองต้องการ skin ระดับ Extreme นะครับต้องใช้ทั้งหมดแปดร้อยสามสิบสี่คูปองต้องการ skin ระดับ Ultimate นะต้องใช้ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ คูปองแล้วก็ต้องการ skin ระดับ Miracle ต้องใช้ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ คูปองแล้วก็ Miracle ของอลิสกับนาคอสเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คูปองนั่นเองนะครับนี่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะนี่ยังไม่รวมกับราคาที่ในการปัดแต่ละครั้งนะครับแล้วก็สนใจเติมเกมทักเพจเทนโกที่ช็อปได้เลย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเอาไปเลย หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า คูปองแล้วก็ หนึ่ง เจ็ดร้อยสิบสาม บาทเอาไปเลย เก้าร้อยหนึ่ง คูปองสนใจทักเพจเทนโกที่ช็อปได้เลยนั่นเองนะครับผมโอเคถามว่ารู้ได้ไงพี่นี่ไงครับผมมันมีแต่ละครั้งในการสุ่มครับพี่บอกนะครับว่าใช้ทั้งหมดกี่คูปองกันบ้างนั่นเองนะครับโอเค
สนใจเติมเกมเติมกับผมได้เลยที่เทนโกที่ชอบนะ ลิงก์ใต้อยู่ข้างล่างเลย
เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมปัดขวาหา skin นะครับว่ากิจกรรมนี้สมมติคุณต้องการแต่ละ skin หรือว่า skin แต่ละระดับต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองกันบ้างวันนี้ทีมซีมีคำตอบทุกคนโอเคมาดูกันเลยว่ากิจกรรมนี้เล่นยังไงทุกคน สำหรับวิธีการเล่นนะครับก็จะง่ายเลยทุกคนก็สมมุติคุณอยากได้ skin ไหนให้กดไปที่หัวใจถ้าคุณไม่อยากได้ให้กดไปที่กากบาทนี่นะครับโอเคเรากดกากบาทไปเลยเพราะเราไม่อยากได้ทุกครั้งที่คุณกดกากบาททุกครั้งนะทุกครั้งที่คุณกดกากบาทคุณจะได้ดอกกุหลาบหนึ่งดอกนั่นเองนะครับโอเคแล้วก็กด skin ไหนที่เราไม่ชอบแล้วก็กดกากบาทไปนะครับเออ skin ที่เราอยากได้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับปัดซ้ายไปเรื่อยมี skin ไหนที่เราสนใจสักอันนะครับผมเราปัดซ้ายวิธีนะผมซึ่งอ่า โอเคเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยนะสมมติคุณต้องการ skin ระดับ limited สีเขียวนะครับต้องใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าคูปองต้องการ skin limited สีส้มนะครับต้องใช้ทั้งหมดสี่ร้อยเก้าสิบสี่คูปองต้องการ skin ระดับ Extreme นะครับต้องใช้ทั้งหมดแปดร้อยสามสิบสี่คูปองต้องการ skin ระดับ Ultimate นะต้องใช้ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ คูปองแล้วก็ต้องการ skin ระดับ Miracle ต้องใช้ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ คูปองแล้วก็ Miracle ของอลิสกับนาคอสเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คูปองนั่นเองนะครับนี่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะนี่ยังไม่รวมกับราคาที่ในการปัดแต่ละครั้งนะครับแล้วก็สนใจเติมเกมทักเพจเทนโกที่ช็อปได้เลย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเอาไปเลย หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า คูปองแล้วก็ หนึ่ง เจ็ดร้อยสิบสาม บาทเอาไปเลย เก้าร้อยหนึ่ง คูปองสนใจทักเพจเทนโกที่ช็อปได้เลยนั่นเองนะครับผมโอเคถามว่ารู้ได้ไงพี่นี่ไงครับผมมันมีแต่ละครั้งในการสุ่มครับพี่บอกนะครับว่าใช้ทั้งหมดกี่คูปองกันบ้างนั่นเองนะครับโอเค มาเรามาดูกันเลยว่าอ่ามันมีบอกนะว่า skin อันไหนบ้างไม่มีออกนะคนเราต้องสุ่มทุกคน เนี่ย ทุกคนดูนี่นะ สมมติผมต้องการ skin ของรอเรียล skin นี้ใช่ไหมผมกดถูกใจโบ๊ะเข้าไป ปั๊บปลดปัดขวาเรียบร้อยครับผมโอ้โหนี่เขาก็ match ผมเหมือนกันนะกดไลค์กดแชทเพื่อคุยนะโอเคเราก็ไปคุยสัมพันธมิตรกันเลยนะครับว่าอ่าเราเรียวเนี่ยอยากได้อะไรเนี่ยผมยันเรียวอยากได้ส่งอีกแปดชิ้นเพื่อจีบการันตีโอกาสเพิ่มขึ้นจำนวนที่ใช้ไปนะเออคือมีหลายอย่างจะให้เราจีบนะครับผมแล้วก็คือแบบว่าจีบขั้นต่ำนี่คือสามสิบเก้าเลยนะแล้วกดส่งของขวัญไปแบบอยากจะจีบเธอจังเลยอ่ะ หวานเจี๊ยบปะ หวานเจี๊ยบปะเออหวานเจี๊ยบปะ หวานเจี๊ยบปะ ข้างล่างจริงเลยนะรู้สึกจังไม่ได้ยินจีบแบบนี้อยากให้เรามาสนุกกันใหม่อ่ะฮะฮะ อ้าวมาเลยโอ้โหโอ้โหมึงรีบไปเลยนะเกนจิมึงรีบไปเลยนะอย่ามาจอดตรงนี้ โอ้โหแม่งคนกำลังทำคลิปอยู่ดีมาโดดใส่เฉยงง โอเคทุกคนก็ไม่อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าคือแบบ มึงอะไรมึงอะไรเกนจิมึงจะไปมึงก็รีบไปนะเดี๋ยวให้กูต่อยไข่ระเบิดนะให้กูต่อยไข่ระเบิดนะเกนจิหยุด อย่า โอเคทุกคนมีเราส่งไปแล้วเนาะเราก็ต้องส่งต่อไปเรื่อยจนหมดนั่นเองนะครับผมเออก็ราคาเต็มก็เหมือนจะแปดร้อยอ๋อไม่ใช่ใช่ไหมเนี่ย แล้วแปดร้อยสามสิบเก้าคูปองที่เราคุยกันไว้อ่ะเฮ้ย คือส่งไปแล้วทุกคนแล้วก็ เท่าไหร่นะ เงียบซะงั้นน่ะเชื่อว่ามีอะไรอยากพูดอยากถามนะเออ เอ ไอ สร้างเหรอคือได้สี่ใจแล้วทุกคนมันต้องให้ครบสิบใจหมายนะผมแต่ว่าผมเสียไปแล้วสี่แปดเสียไปเยอะละตอนเนี้ย คือหัวใจครบสิบ การันตี skin มึงบอกกูว่านะ จี เอ็ม นะคุณบอกผมว่านะครับ skin เอสทีมนะซึ่งเมื่อกี้นี้คือ skin เอสทีมนะผมของลอเรียลนะเขาบอกว่าราคาเนี่ยจะประมาณนี้นะหนึ่งหกเก้าบวกหนึ่งเก้าเก้านะทุกคนดูนะเสร็จปุ๊บ แม่งราคาเพิ่มเว้ยก็คือง่ายๆทุกคนเราก็แค่ส่งตามตามนี้ทุกคนก็เรียงลำดับจากน้อยมากนะครับผมราคามันก็น่าจะการันตีตามที่เราบอกมั้งนะใช้คำว่ามั้งนะครับผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ก็ลองเล่นไปดูแล้วกันยังไงเดี๋ยวถ้าสรุปอีกทีเดี๋ยวผมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันนะผมบ๊ายบาย